เรื่องลิเก มาแล้วครับน้องเบลจากบ้านสามบ่อ รถสองกอไก่พอสำเภาสี่สองเก้าสามขยับรถท่านด้วยครับ
เดี๋ยวมาแป๊บ
ไปไหน
ขยับรถ
ไม่ใช่ไม่ใช่รถหลวงพี่
เจริญพรญาติโยมคืนนี้เจอกันอีกแล้ว
โอ้
วันนี้ไม่ใช่คนธรรมดานะวันนี้เป็นพระนะบวชแล้ว ก่อนอื่นขอออกตัวแทนลิเกเด็กคณะศรรามน้ำเพชรเราไม่ได้เอาศาสนามาล้อเลียนนะโยมนะพระลิเก เข่งมากเมื่อกี้โยมใส่สายเดี่ยวเอาของมาถวายเชื่อไหมหน้ายังไม่มองเลย
อ่ะแล้วหลวงพี่มองอะไร
นม นมที่เขามาถวายนะมันน่าฉันดิ หัวเราะเหมือนคนจะขาดใจนะแก เดี๋ยวค่อยคุยกันโยมเดี๋ยวทำวัดก่อน ทำวัดก่อนเอออ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
สาธุ นะโมนะโมนะโมท่องนะโมนะมันโก้จริงๆท่องนะโมมันโก้จริงๆ ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมญาติทั้งไกลและไกลบิณฑบาตด้วยมอเตอร์ไซค์บิดจนมิดไม่สะใจโอ้โห
โอ้โห
เยอะเยอะ ยามาฮ่าซื้อมารุ่นใหม่แล้วเอาบาทใส่ไว้ที่ตาแกงหน้ามาคนเดียวมันเปลี่ยวอุราเลยชวนชีมาเธอหิ้วปิ่นโต ฉันข้าวเช้าแล้วเข้ากุฏิรออีกหน่อยสิแล้วก็ฉันข้าวเพลซื้อมามาไว้กินตอนเย็นตกดึกใช้เนนซื้อเย็นตาโฟ
ว้าว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอิติปิโสภะคะวาพาหุงมุปมาภวันตุสัพพมังคลา นะโม ตัสสะภะคะวะโตท่องนะโมนะมันโก้จริงๆอะท่องนะโมมันโก้จริงๆนะ
หลวงพ่อ หลวงพ่อครับ
โม ตัส
หลวงพ่อ
นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอ้ย มาสิไม่ให้ส่งไม่เสียงเลยตกใจหมดเลยโยม
หลวงพ่อทำอะไรอยู่ครับ
ทำวัด
ไปรับรางวัลก่อน
นี่รู้ไหมนี่ใคร
ใครอ่ะ
โยมเมีย
หลวงพ่อมีเมียได้ด้วยเหรอ
เอามีเต้ก่อนบวชก่อนบวชขอบคุณมากครับขอให้ร่ำขอให้รวย
อืม ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณแม่นกเล็กนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณด้วยนะครับ
จ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะทำไมล่ะโยมที่นี่ไม่คิดจะใส่ปัจจุปัจจัยกันเลยไง หยอกหยอกโยม ใครอยู่นะพูดพลาดเข้ามาในวัดมั่วซั่วไปหมด
หลวงพ่อครับ
ว่าไงโยม
หลวงพ่อทำอะไรอยู่ครับเมื่อกี้เนี่ย
ทำวัดทำวัด
ผมได้ยินมีอะไรนะโมนะโมนะโมอะไรมันคนละบทที่ผมเคยได้ยินเอาไปไหนกัน
ไปรับของก่อนแป๊บหนึ่ง ขอบคุณครับ
อันนี้ใครอีกครับ
ขอบคุณครับ
ไม่รู้จักไง
ใครอ่ะ
ครูกายแก้ว <laughs> ยอม
โอ
เมีย้
มีอะไรให้ดีนะ
เออ เอาละ
ครับ
ทุกคนอยู่ในความสงบ มาอีกแล้วมีอะไรมาอีกแล้ว เป็นไงว่าไง
หลวงพ่อครับ
อ่า
ช่วยผมด้วยผมเดือดร้อนมา
เป็นไรอ่ะ
ถูกฟันครับ
ถูกฟัน
ใช่
ครั้งแรกปะเนี่ย
ครั้งแรกครับ
มีเลือดไหม
มีครับ
ครั้งแรกมันก็จะเป็นอย่างนี้แน่ๆครั้งต่อไปเดี๋ยวก็สบายเอง ทำใจทำใจมันครั้งแรกของเรานะฟันหน้าฟันหลังเรา
มันฟันข้างหลังครับ
ฟันหลังด้วยนั่นแน่จัดเล่นท่ายาก ฟันหลังด้วยหน้าไม่ฟันอะดูที่นั่น
พ่อหมายถึงฟันอะไรอ่ะ
เอามีดฟันมาล่ะ
ใช่
อันนี้ฟันยากไงฟันข้างหลังอ่ะเออนี่ในคนเราสมัยนี้นะเดี๋ยวกินข้าวหลามป่ะ
อ๋อ
กินป่ะ
ไอ้ลำพังผมนะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่หรอก
เออ
แต่ว่าถ้าหลวงพ่อพูดขนาดนี้ผมก็คงต้องกินจะให้หลานมันกิน
มีน้ำใจเนาะ
แต่ว่าเนี่ยหลานมันหิวมันไม่ได้กินตั้งแต่เช้า
ไหน อืม เขาเอามาให้แล้วสนองเขาหน่อย
เออแล้วก็เอ้ย ทำไมอ่ะ
เลยเลยกินตามสบายเลย
ขอบคุณนะครับหลวงพ่อ
เออ อ่ะอันนี้อันนี้ให้หลานให้หลานหลานเออหลานกินไป
อืม ครับ ขอบคุณมากนะ
กินไหมหิวไหมล่ะ
หิวผมก็หิวจะให้หลานนี่ให้หลานเก็บให้หลานแต่ผมอยากกินของผมเองมั่ง
อันนี้ให้หลาน อ่ะเมื่อกี้บอกไม่กิน อ่ะจะเอาใช่ไหมล่ะ
ไปกลางทงกลางทางจะได้กินได้
อืม เดี๋ยวหาอันมาเหมาะก่อนแป๊บหนึ่ง
โอ้โห
แข็งจะด้วย
หลวงพี่ โอ้
โอ้ย
ข้าวเหนียวแดง
ไปดูดีๆ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวแดง
ข้าวเหนียวแดงจริงเหรอ
ไม่รู้น่าจะเป็นเลือดกูก็ได้ ข้าวเหนียวแดง
ถือว่าเป็นโชคดีของผม
อืม
ผมหนีร้อนมาเพิ่งเย็น
แต่เป็นโชคร้ายของกูอ่ะ
ผมมาเจอ
โชคร้ายของกู
ผมมาเจอพระอภิญญาขนาดนี้
สุดยอด
นี่เกจิอาจารย์ดัง
สายเหนียว
โอ้
สายเหนียวเรื่องจริง
ผมก็เชื่อว่าสายเหนียวแต่ว่าผมต้องไปอีกไกลเลยขออีกสักกระบอกได้ไหม
จะกินเหรอ
อยากกินครับ
อืม
ลูกผม
ไม่ใช่ลูกกูนี่
โอ้ยเหี้ยเลย
หายจะแดกกันขนาดนี้พากูไปโรงพยาบาลเถอะ
หลวงพ่อชุดผมเลอะหมดเลยเนี่ย
ชนมึงเลอะ มึงดูกลางหัวกูนี่
เออ
มึงดูกลางหัวกู นะแล้วจะเป็นไปได้ ทั้งลูกทั้งพ่อไม่ต้องเข้าวัดกู
ผมต้องเป็นต้องมาผมเดือดร้อน
กูก็เดือดร้อนพากูไปเอ็กซเรย์ด้วยตอนเนี้ย โอ้ย
ผมอยากบวชเรียนจังเลยหลวงพ่อ
อยากบวชเหรอ
ไอการบวชเรียนเนี่ยมันดียังไงล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอน้ำตาพาไหลก่อน
อุตส่าห์ให้คนไปซื้อมาก็ต้องเล่นให้เต็มที่
ปกตินี่นะผมไม่อยากบวชหรอก
เออ
บ้านผมมีเงินเนี่ยแถวเขายี่สารเนี่ยผมรวยอันดับหนึ่งพูดตรง
แล้วมาบวชยังไงอะครับ
โอ้นี่นี่นี่คือเรื่องของเรื่องนะพ่อกับแม่ผมเนี่ยมีลูกก็คือผมคนเดียว
อืม
สมบัติถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่ตายไปต้องเป็นของเราใช่ไหมล่ะอยู่มาไม่นานบ้าพ่อกับแม่มีน้องโผล่มายังไงก็ไม่รู้
ครับ อืม
เอ้ยมีน้องโผล่มาเรานึกในใจไอเด็กคนนี้โตขึ้นมาต้องมาแย่งสมบัติเราแน่
แน่นอนฮะ
ก็เลยวางแผนเลยแต่ถ้าเกิดว่าแม่หลับนะเดี๋ยวเจ้ายาเบื่อหนูทาที่หัวนมแม่
อ่า อืม
ถ้าไอ้น้องดูดนะตายสมบัติก็ต้องเป็นของเรา
มันแน่นอน
พอแม่หลับปุ๊บเอายาเบื่อหนูทาที่หัวนมแม่แล้ววนเลยที่หัวนมแม่
อ่าอ่า
พอตกเที่ยงคืนปั๊บแม่ร้องเลยช่วยแม่ด้วยช่วยแม่ด้วย
ไอ้น้องคนเล็กเอาเขาแล้ว
พ่อตาย พ่อตาย พ่อตายเลย
โอ้โห
โอ้ย พ่อ เข้าเลยเข้าเข้าขอบเลย เข้าขอบ
เราขอบขอบคุณ
ขอบเขาละ โอ้ย เครียด
หลวงพ่อพอแล้วเดี๋ยวแม่เขาขำใจพอแล้วแย่อยู่แล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยอย่าหามากดิ
ต้องเอาให้สุด
เออ
เล่นต้องเล่นให้คนคิดถึง
เออ
เผื่อคืนนี้กูเป็นอะไรไปก็จะคิดถึงกู แตกแล้วมั้ง
น้ำตามันเตอไหลหมดแล้วแม่เนี่ย
โอ้กูไหลก่อนแม่อีก
คือผมอยากรู้ว่าหลวงพ่อเอาไปทาไว้
โอ้ย อืม
แล้วพ่อมาดูแล้วพ่อตาย
ตายเลือด
ไม่ใช่เลือดมันเป็นมันมันมัน เอ้หันมาถามพี่เลือดอะไรวะไม่ใช่เลือด ผมอยากรู้ว่าไปทาปุ๊บเนี่ยแล้วพ่อตาย
พ่อตายเลย
มันก็เหมือนพวกยาอะไรนะไซยาไนด์อะไรอะ
ไซยาไนด์เนี่ย
โอ้มันอันตรายมากนะฮะระวังไว้เออไอเบลมึงระวังให้ดีนะ
เออ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกลับไปบ้านเมียจะทามึงไปดูดมึงจะตายนะเอา
ไม่เคยมีประวัติ
จริงเหรอ
แต่ว่าบ้านผมเนี่ยแปลกครอบครัวผมอะ
ยังไง
เมียผมกับผมเวลาทะเลาะกันทีพอดีกันต้องมีอะไรที
จริงปะเนี่ย
ทะเลาะกันดีกันต้องมีอะไรกันน่ะมันเหมือนสารสัมพันธ์น่ะ
เออ เออ
พอพักหลังมาอีงามไส้เริ่มชวนทะเลาะทุกคืนแล้ว ไอเราก็เหนื่อยไงโอ้โหมึงทะเลาะทุกคืนกูก็ต้องทำทุกคืนกูก็ไม่ไหวอ่ะแล้วทีนี้วันนั้นทะเลาะกันเราก็เลยนอนข้างล่างเลย
เออ เออ อืม
อีนั่นเขาก็ฟึดฟัดปึงปังปิดประตูอยู่ข้างบนสักพักหนึ่งเขาเดินลงมาเท้าเอวมองเราเนี่ย
เออ
คงนึกในใจนะไอ้เบลทำไมไม่ขึ้นห้องวะ
เออ
มันก็แบบโมโหใหญ่เลยทีนี้
เออ
คว้ากุญแจได้ขับรถออกไปไม่เกินสองชั่วโมงกลับมา
ยังไง
ผัวข้าผัวขาเมียขอโทษ
เฮ้ย มันเปลี่ยนความคิดนะดิ
นับตั้งแต่นั้นมาไอ้แก้วไม่เคยทะเลาะกับผมเลย
ก็ดี
แต่มันไปทะเลาะกับไอ้คนข้างบ้านนะแปลก ไปทะเลาะกับไอ้คนข้างบ้านว่ะ เออตรงไหนมันเนาะ
ไม่เป็นไรหรอก ก็เขาไปทะเลาะกับคนข้างบ้าน
ใช่
อยากให้เขาเลิกทะเลาะกับคนข้างบ้านไหมล่ะ
อืม
ก็ให้เขามาทะเลาะกับผมสิ
มันรักพี่เอส เอามาทำไมจะไปไหนก็รีบไปไปมึง
ฝากเด็กไว้ให้เลี้ยงหน่อย
เออ จะดูแลให้
นั่งคุยยังไม่ทันไรเกตเริ่มขึ้นแล้ว
ไม่ใช่เกตหรอก
อะไรอะ
สงสัยจะโน โนแน่วันเนี้ย
แหวนที่เด็กเวลาเด็กโตให้เด็กใส่แหวน
อืม
เผื่อผมไปเจอกันในภายภาคหน้าผมจะได้จำเด็กได้
ได้ได้
ฝากก่อนนะหลวงพ่อนะ
ไม่ต้องห่วง
ลูกผมกินง่ายเลี้ยงง่าย นมไม่ต้องให้กิน
กินอะไรอ่ะ
กินข้าวหลาม
เอามึงปอกให้ลูกมึงเลย มึงปอกเลย
ไปนะผมไปนะ
เออไปเถอะ
เออ
มึงรู้ไหมเนี่ยกูเสียตังค์ซื้อเองนะคืน
โอ้
ไม่มีใครซื้อมาฝากแปลกไอ้เมื่อคืนไม่เล่นนะซื้อมาให้จังๆเลย
เออวันนี้ก็ไม่ได้ซื้อมาให้
ดีนะซื้อไซส์นี้มา
อืม
ถ้าซื้อไซส์ใหญ่มาว่าเลือด
แม่เขาชอบ แม่เขาหาคืนคืนคืนจ้ะ
ขำจังตังอยู่ครบเลยแต่ก็ดีใจจ้าคิดถึง
คิดถึงอะไรอ่ะ
คิดถึงแม่
อยากจะไปลบแล้ว
เออ
มีคาถา มีอะไรให้ผมสักหน่อยไหม
คาถาเหรอ
เมื่อผมอยากได้
อืมมานี่มาใกล้
อะไรกัน
ใกล้ ท่องไว้นะ
อ่า
no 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 no
อันนี้คาถาเหรอ
ไม่กูเนี่ย no แล้ว
ไปผมไปแล้ว
เออโชคดีโชคดี
เออคุยกับหลวงพ่อชอบอ่ะ
ไม่ต้องชอบหรอกเจ็บตัว เล่นกับน้องเอสดีนะเนี่ย
ทำไมกัน
เอสเนี่ยดังแถวเนี้ยมีคนแอบชอบอยู่
ฮะ
มีคนแอบชอบอยู่
ใครอ่ะ
กูไม่รู้เหมือนกันมันแอบอยู่ เดี๋ยวก็คงมาหรอกไม่ถึงลิเกเลิกอ่ะ
หลวงพ่อครับ
จ้า
มึงสึกเมื่อไหร่บอกกูด้วยนะ
ไม่เล่า
เล่นแม่งเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยว
โชคดีโยม
ก๊อฟให้มานี่
เออเออเออปวดหัวว่ะ พอแล้วนะวันนี้ไม่รับแขกแล้วนะปิดกุฏิเลยปิดกุฏิเออ ร้องทำไมลูกอยากกินข้าวหลามเหรอ เออเอออ่า
ส่วนอีกด้านหนึ่งครับ
พักผ่อนพักผ่อน
มาแล้วครับ ศรีวิกา
โอ๊ย
วิ่งหนีเข้ามาภายในวัด
โอ๊ย โอ๊ยวิ่งมาถึงไหนเนี่ย เจ้าพี่ เจ้าพี่หายลิบเลย ไม่เห็นเลย ไม่เห็นหลังเลย เอ้า นี่ วัดใช่ไหมเนี่ย ถ้าหากว่ามีวัด ก็ต้องมีพระ ขอความช่วยเหลือก่อนไม่ไหวแล้วแม่ปวดท้องมากเลย <coughs> เรียกก่อน
อร่อยด้วย
พระ ไม่มีมีใครอยู่
โอ้ย หลวงพ่อหลวงพ่อมีให้เรียกก็ไม่เรียกเรียกได้ชื่อจริงเลยเรียกพระ ว่าไงโยม
ยามพี่ไป ไม่เคยเป็นห่วง เป็นใย มาเยี่ยวมายามพี่มา ขา
เออไปผุดไปเกิดแต่โยมนาค
เอ้ย อ่ะเดี๋ยว
แล้ว
คนจะคน
โอ้ยคนอะไรร้องสะโหยหวนเลยว่าไง
เออฉันฉันปวดท้องจ้า
อ่ะปวดท้องก็ไปโรงพยาบาลสิ
ไปไม่ไหวแล้วจ้า
ทำไมอ่ะ
มาช่วยหน่อยเถอะ
โอ้ย เนี่ยแหละคนสมัยนี้เวลาทำไปทำกันนอกวัดเวลาออกจะมาออกในวัดเออจะทำกันในวัดพระจะได้ช่วยกันเต็มที่
โอ๊ย โอ๊ยมีใครอยู่ไหมเนี่ย
ปวดหัวปวดหัว อายโยมมีอะไรให้ช่วยเหลือ
ไม่รู้ว่ามีใครดูอ้ายอ้าย ไปพูดไปเกิดด้วยนะเธอจะทำบุญไปให้นะ
โยม
ไม่ได้มาแล้วนะนี่นะไม่ได้
ยอมยอมตกใจอะไรอะ
พี่
ผีไหนละกูพระ พระ
พระพระเหรอจ๊ะ
พระจ้า
สวัสดีจ้ะพระ
สวยจังเลย
โอ้
แค่ชมเฉยๆไม่ได้คิดอะไรแล้ว
ปวดท้องจ้ะ
ปวดท้องขี้เหรอ
ปวดท้องจะคลอดลูกจ้ะ
เอาไปโรงพยาบาลไม่ไหวไง
ไปไม่ไหวตอนเนี้ย
อ่าเข้ามาในกุฏิก่อน
เข้าไปได้นะจ๊ะ
เข้ามาเดี๋ยวจุงให้ไหวเดินไหวปะ
จุ๊บ
เออไม่เป็นไรเอาพระช่วยผู้หญิงท้องไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะจ๊ะ
เออช่วยเหลือไง
ไม่ไม่บาปนะ
ไม่บาปไม่บาปอันนี้คือให้ความช่วยเหลือคนอะไรเงี้ยเหมือนผู้หญิงโดนงูกัดพระยังช่วยได้เลยว่า
จ้ะ จ้าจ้ะ
เออก่อนก่อนแน่นๆที่ก่อนแน่นๆอืม ระวังระวังเปื้อนระวังเปื้อนจีวรข้าวหลาม ระวังเปื้อนข้าวหลามเออ
สกปรกมากเลยนะจ๊ะเนี่ย
ไม่จำใจไอ้ ผัวมาไหม
ผัวเหรอ
ผัวหนูอะ
ผัวหนูน่ะเคยมี
อืม อ่ะเอาแล้วผัวไปไหนไหนลองบอกป้ามาสิ
แต่ว่า
ผัวหนูไปไหน
ตบพระนี่บาปไหมจ๊ะ
บอกพระมาสิเออฟังชัดๆบอกพระมา
อ๋อ คือว่าผัวทิ้งจ้ะ
ผัวทิ้ง
ผัวทิ้ง
ให้ตายเถอะไอ้งามไส้ เมียสวยขนาดนี้บักกักขนาดนี้ ยังทิ้งได้เอาอย่างนี้ตัดอกตัดใจมีผัวใหม่ประชดแม่มเลย
ผัวใหม่
เออมีผัวใหม่แต่เราต้องมีผัวให้มันอิจฉาเล่นก่อนแน่นๆที่ เราต้องมีผัวให้มันอิจฉาเล่นมีผัวในเครื่องแบบ
มีผัวในเครื่องแบบด้วย
อืม
แบบไหนอะจ๊ะแบบตำรวจเหรอ
ตำรวจ ไม่เอาไม่เอาตำรวจไม่เอา
เออทหารไหม
ทหารก็ไม่เอา
ทหารก็ไม่ได้
ไม่ดี
พวกปลัดอำเภออะไรเงี้ย
ปลัดก็ไม่ดีไม่เอา
แบบไหนอะ
แบบพระเนี่ยแน่ นี่ในเครื่องแบบไม่เคยถอด ไป
ไปไปไปได้จ้ะ
ตามป้ามา ค่อยๆเดิน
อย่าพูดอีกรอบนะจะถีบให้ร่วงกุฏิ
<laughs> ค่อยๆเดินเออเดิน
ขึ้นขึ้นได้แล้วจ้ะ
เออขึ้นได้ขึ้นได้ระวังตรงนั้นมีข้าวหลามอยู่ระวังนะเพื่อนนะ
โอ้ โอ้ยมันมันชันอย่างเงี้ย
เอามันชันอย่างเงี้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยยอมระวัง
โอ้ยโอ้ย
ยอมระวัง เฮ้ย โอ้ยเตรียมพุ่งเหลาช่วยเลย
เดี๋ยว
อะไร
โอ้ยโอ้ยตายแล้วหลวงพี่
เออ จ๋า
โอ้ยทำไมมันเลอะเทอะอย่างนี้อ่ะ
ใครก็ไม่รู้เขามาปอกข้าวหลามเนี่ย
ฮะ อุ้ย
หายเลยเหรอ
ตายแล้ว
หืม
หลวงพี่
ฮะ
ดิฉันหายแล้วเจ้าค่ะ
หายแล้วไง
หายแล้ว
โอ้ยดีเลยไปโรงพยาบาลเลยรีบไปเลย
โอ้ยคือดีนะเนี่ยหลวงพี่ช่วยเอาไว้นะถ้าหากว่าไม่ได้ช่วยด้วยอ้ายอ้ายอ้ายเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า โยม โยม มันหลุดหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
ว่าออดอ้อยอ้อ
เฮ้ย โอ้ โหหลุดว่ะ
ย ทำอะไรเนี่ย
ก็ดึงอยู่เนี่ย
โอ้ยตายแล้ว
โยม โยม
เดี๋ยวมันไม่มีที่ดึง
โยมนี่ดึงถี่กว่าอีตัวแรกอีกนะ เอาที่มากูกลัวจะเมื่อไหร่แล้ว
ว่าออดอ้อยโอ้ยดิน
โยมอย่า
แม่ปวดจนเหงื่อไหลริน
โอ้
แม่ปวดจนสิ้น เสียงสั่ง แม่ปวดมันใจ จะหลุด ปวดเสียง
โยม
จนสุดกำลัง
โยมอย่าโยม
โอ๊ย
มาแล้วครับ พบกับน้องนัทครับ
จึ๊บ
โอ้ย จีวรหลุดหมดแล้ว
โอ้โหโอ้โหอีกแล้วอีกแล้วเดี๋ยวเป็นข่าวหน้าหนึ่ง เดี๋ยวก็ได้ออกโหนกระแสกันอีกรอบซะมั้งเนี่ย
มึงมาแพร่มอะไรเนี่ย
ทำอะไรอะเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงห่มจีวรก่อน
โอ้โหไม่เรียบร้อยเลย
โยมเขาเดือดร้อนมา เดือดร้อนมาจะคลอดลูก
อืม
อยู่ไหนเด็ก
แล้วแล้วช่วยกันทำอะไร
เด็กอยู่ไหน
เฮ้ย ไม่ต้องไปหาแล้ว
เอาที่ไหนเด็กเขาก็ออกกันตรงนี้นั่นแหละบ้านพ่อออกทางหูไง
ฉันเอาเด็กมาส่ง
ตัวอะไรเนี่ย
ตัวส่งเด็ก
ตัวส่งเด็กด้วย
อืม
อ่าอ่าอ่า
นี่นี่หวานละอย่างเด้
อะไรอ่ะ
มีที่ปอกข้าวหลามไหม ช่วยหน่อยอยากกิน
โอ้
เอา
ลงทุนไปซื้อมาเหมือนกันเหรอ
ซันโต๊ดไปซื้อมาให้
อ่ามึงอยากกินใช่ไหมล่ะ
อยากกินอยากกินปอกให้หน่อย
กูก็ไม่เคยขัดศรัทธาใคร
เอา ปอกให้หน่อย
แข็งนะเนี่ย ต้องเล็งให้ดีเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวโดนขอบมันเมื่อกี้มันจะเจ็บ
เออ จะเจ็บเอาเดี๋ยวหัวจะแตก
มาดิกินดิมา
โอ้ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วอิ่มแล้ว
มา มาดิ
กินมามั่งแล้ว
จัดจะปอกให้สิบกระบอกด้วยมา
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไป
เป็นไงรู้สึกเป็นไง
เดี๋ยวให้สันโต๊ดมันปอกให้กิน
เป็นไรนะปากคอสั่นเลยโยมนะ มึงจะกินอีกไหมอ่ะ
เอามาอิ่มแล้วมันจะกินข้างหลังเอา
เออ เอาอะไรอีกไหมจะเอาอะไร
เอาเอามามา เล่นซะลวนไปเลย ไปนั่งคุยก่อนนั่งคุยกันให้ดีก่อน
เออเออมึงจะเอาไง
โอ้โห
มีอะไรจะถามก็ว่ามา
เนี่ย ได้ข่าวว่าให้หวยแม่นจริงป่ะเนี่ย
โอ้ยพูดเป็นเล่นไป
เอาคนแถวนี้เขาบอกมา
เขายี่สารเนี่ยมาหากูทั้งนั้นเนี่ย
โอ้ย เขาลือกันให้แซดเลยนะ
นี่หวยจะออกเนี่ยโอ้มาหากูจังเลย
จริงไง
เอองวดนี้เอาไปเลย
เลขอะไร
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเดี๋ยวกูเล่นด้วย
จริงไหมเนี่ย
ศาลาโต๊ด
อ๋อ
โบสถ์เต็ง
อืม
หอระฆังวิ่ง
ว้าว และถ้าไม่ถูกอ่ะ
กะว่าจะทุดงแล้วล่ะ ก็วัดไปหมดแล้วอ่ะ
อืมไม่เอาสิไม่เอา
เออ
แล้วพอจะตีเลขได้ไหม
อ่ะลองบอกมาเดี๋ยวตีให้
ในถ้าถ้าฝันฝันเห็นแมวอ่ะ
แมวเนี่ยตีห้า
ตีห้า
อืม
แล้วถ้าฝันเห็นหมาเหรอ
หมาตีหก
แล้วถ้างูมันเลื้อยเข้าบ้านล่ะ
งูเลื้อยเข้าบ้านนี่ต้องตีหนึ่ง
แล้วก็เป็นส้นตีนอะไรมันไม่ตีงู งูมันฉกตายห่าทำไง
ตีงู
เออ
อ่าก็ได้
ได้นะ
โชคดีโชคดี
โชคดีนะ
นี่ถ้าเจอเศรษฐาเนี่ยฝากบอกด้วยนะ
บอกอะไรกัน
แก้ปัญหาให้กูอย่างเดียวเอง
ปัญหาอะไรเดี๋ยวบอกให้
ถ้าเกิดเขาเป็นดีเนี่ยเดี๋ยวอีกสี่ปีข้างหน้าเดี๋ยวกูเลือกเขาอีกให้เขาแก้ปัญหาให้กูอย่างเดียว
ปัญหาอะไร
เรื่องหวยอั้นเนี่ย เรื่องหวยอั้นเนี่ย
จะให้เขาแก้ยังไงเรา
เป็นไงล่ะ
เออ
ดีกว่างูเลื้อยเข้าบ้านอีก ไปไปโชคดี
เออฉันฉันไปก่อนนะแล้วอย่าไปทำอะไรผู้หญิงเขาล่ะ
เออ เอาข้าวหลามไปด้วย
โอ้โห
โยมโยมโยมลูกคลอดแล้วจ้า
โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
อุ้ย
ผู้ชาย
คุณพี่
จ้า
โอ้ย ขอบคุณนะจ๊ะโอ้
จ้า
มีผู้ชายด้วย
จ้า
ขอบคุณจ้า
โยมเป็นใครมาจากไหนเนี่ยไม่เคยเห็นเลย
โอ้ จริงๆแล้วนะ อีฉันน่ะเป็นเมียเจ้าเจ้าค่ะ
เมียเจ้า
อีฉันไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดาหรอกฉันมีชื่อว่าศรีวิกาเจ้าค่ะ
โยมศรีวิกาแล้วเพราะอะไรโยมถึงมาถึงที่นี่ได้ละโยม
จ้า คือว่าตอนนี้น่ะในเมืองน่ะเขาทำศึกทำสงครามกัน
อืม
โหยฉันก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน แต่กระสันซ่อนเสียงหมดเลยจ้ะ
มีอะไรให้อาตมาช่วยเหลือไหมล่ะโยม
แล้ว อีฉันก็ไม่รู้จะไปพึ่งใคร
จ้า
มาเจอวัด
อืม
แล้วก็มาเจอหลวงพี่
จ้า
หลวงพี่เจ้าคะ
จ้า
ถ้าหากว่าไม่ได้รบกวนมากอีฉันขอฝากลูกหน่อยได้ไหมเจ้าคะ
อีกแล้วเหรอ อ่าฝากไว้ก็ได้เนาะเลี้ยงไว้ให้
ฉันฝากหน่อยเพราะว่า
โอ้
ถ้าหากว่าอีฉันเนี่ยไปตามทางตอนนี้ฉันก็ไม่รู้ว่า
จ้า
อีฉันจะไปตายที่ไหนหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวเลี้ยงไว้ให้ไม่ต้องเป็นห่วง
อีกยี่สิบปีส่งค่านมนะจ๊ะ
ฮะอีกยี่สิบปีจะมาส่งค่านม
จ้ะ
หลวงพ่อไม่ต้องจำนำโบสถ์ซื้อนมให้เด็กเลยไง
นะเจ้าคะ
อ่าเดี๋ยวเลี้ยงไว้ให้นะ
จ้าจ้า
จ้าไม่ต้องห่วง
ไปก่อนนะจ๊ะ
โชคดีโชคดี เออ เอ๊เงียบลูกเงียบ เงียบลูกเงียบเงียบ ตาป๊อกเงียบ เห็นแกร้องอยู่คนเดียวเนี่ย ไอ้เด็กสองคนนี้ไม่ได้ร้องเด็กที่ไหนมันร้องวะเนี่ย เออ อยู่ในย่ามอีกสอง อ่ะไหนๆมาถึงขั้นนี้แล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ฟังคนนี้ไม่ใช่ใคร พระเอกปริญญามาทองคำสอนรามอเนกลาภพระเอกของเราเองฝากไว้ด้วยนะแปดมกรานะละครเรื่องใหม่เรื่องลิเกหมอลำทางช่องวันนะโยมดูพระเอกของเราเล่นละครกันนี่ พระเอกคิ้วอิโต้ขว้างหมา พระเอกคิ้วหนาตาโตพระเอกน้องบิ๊กอเนกลาภ รู้จักป่ะน้องบิ๊กอะ บิ๊กอะที่แอบได้กับอีหมองอะ
เหี้ย
ด่ากูเลย ด่ากู เออ เออ เอาไง
อย่าทำกูนะผัวยายจุ๊ก
ผัวยายจุงอะไร กูเลิกกันแล้ว ปากดีอันนี้น้องบิ๊กอันนี้ดาวตลกน้องเต๋าจำปะลอ อันนี้ดาวตลกน้องบาส อ่ะน้องบาสทำไมหน้าเป็นต้นตีนเลยลูก กลับหัวโยมอ้าวไปอยู่กับหลวงพ่อ
และแล้วหลวงพ่อ ก็เลี้ยงเด็กทั้งสี่คนนี้ไว้ในวัดแห่งนี้ครับท่านผู้ชมติดตามชมการแสดงต่อไปครับ
นี่ จะวัด หรือเวียง ของ เลี้ยงไว้ ให้เองอาศัยข้าววัดไม่คิดแข่งข้อหลวงพ่อไม่ขัด ไม่อึดไม่อัดอุ้มโอ เชิญท่านมาเช็ดนิรเดชผู้ชายปุบปับผ่านไปเฮอละอายปีเล่นเร็วทันใจ ไวด่วนจี ไม่มัวรอรีทะโลปรบมือให้ดังชัดเจนเพื่อเป็นแรงใจ จะให้ น้องบิ๊กพี่ชาย
โอ้โห
ออก ช่อ
โอ้โหผู้ชม
ง
เป็นการร้องที่ไม่เหมือนชาวบ้านครับท่านผู้ชม
ทำเพื่ออะไรวะ